ค่ะมาติดตามทันโลกทันเศรษฐกิจกันต่อนะคะ ช่วงนี้มาดูเรื่องของหุ้นไทยกันบ้างนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าจับตาค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ หลังจากที่พุ่งขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ปรับตัวลดลงไป สิบเอ็ด จุด เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่ลงแรงแบบนี้นะคะ ส่วนเช้านี้ค่ะก็ยังลงแรงต่อเนื่องอีก สิบ จุดค่ะ ขณะที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มซื้อน้อยลง บรรดานักวิเคราะห์ก็ออกมาเตือนเรื่องความเสี่ยงจากฟันฟลอที่อาจจะไหลออก ตลาดหุ้นไทยปิดวันนี้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดหกสอง จุด ลดลง สิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นราว เจ็ดจุดสองเจ็ด หมื่นล้านบาท นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันหุ้นไทยขึ้นมาแล้ว สิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มีปัจจัยบวกแรงนะคะ จากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ซื้อสุทธิราว แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท หลังจากที่ขายสุทธิหุ้นไทยต่อเนื่องกันมา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลค่าขายรวม สามจุดแปดห้า แสนล้านบาท นักลงทุนต่างชาติซื้อหุ้นไทยต่อเนื่องมา สิบหก วันทำการแล้วค่ะ ตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยซื้อในหลักหลายพันล้านบาทต่อวัน ขณะที่เมื่อวันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานนี้แรงซื้อเริ่มลดลงมาอยู่ที่หลักร้อยล้านบาทต่อวันเท่านั้นค่ะ นายธนเดชรังสิธนานนท์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี ประเทศไทยกล่าวว่า ขณะนี้หุ้นไทยซื้อขายกันที่ราคาพรีเมียม พี อี Ratio อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ พี อี ย้อนหลัง ห้า ปี ซึ่งอยู่ที่ สิบเจ็ด เท่าและ สิบ ปี อยู่ที่ สิบห้าจุดสาม เท่า จึงมีความเสี่ยงมากที่ตลาดหุ้นไทยอาจมีการปรับฐานเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งนี้ตัวแปรอยู่ที่ฟันฟลอเพราะว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้หุ้นไทยขึ้นมาแรงรอบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นการเข้าซื้อหุ้นกลุ่มสื่อสารแล้วก็แบงค์ที่ราคาและการ์ดจนทำให้หุ้นกลุ่มสื่อสารบวกขึ้นมาแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบงค์บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอาการ Take Profit เกิดขึ้นได้ นักลงทุนจึงต้องระมัดระวังค่ะ ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสบอกว่าระดับดัชนีหุ้นไทยที่เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด โดยมีค่า พี อี สิบหกจุดสาม เท่า จากคาดการกำไรสุทธิต่อหุ้น หรือว่า อี พี เอส ปีนี้ที่ แปดสิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น หรือคิดเป็นกำไรของบริษัทจดทะเบียนรวม แปดจุดสี่ แสนล้านบาท ดังนั้นการที่ เซ็ต Index ขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุด ถือว่าแพงเกินไป ทั้งนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวของ Spring News ค่ะ ก็ได้สำรวจความเห็นของโบรกเกอร์จำนวน แปด แห่ง พบว่าไม่มีการปรับเพิ่มเป้าหมาย Set Index ในปีนี้ โดยบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี ให้ไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า จุด บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติ และบริษัทหลักทรัพย์ Trinity หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเท่ากันค่ะ